สี่อย่างที่ควรมีติดตัวไว้ตลอด อย่างที่หนึ่ง อย่าให้ราคากับคนที่พูดไม่รู้จักคิด เพราะคนที่พูดไม่รู้จักคิด ตัวเขาเองก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาพูดอะไรออกมา ต่อให้เราให้ราคากับสิ่งที่เขาพูดนั้น ก็ไม่มีราคา ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะคนที่พูดไม่รู้จักคิดก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่พูดไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ค่าก็แสดงว่าเราไปยึดติดกับคนเหล่านั้น อย่างที่สอง อย่าผูกมิตรกับคนที่คิดในแง่ร้าย ต่อให้เราทำดีสักแค่ไหน เขาก็คิดกับเราในแง่ร้ายอยู่ดี ทางที่ดีที่สุด อย่าไปผูกมิตรตั้งแต่แรก จะดีกว่าครับ อย่างที่สาม อย่าให้ท้ายกับพวกคนพาล เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ คบคนพาล พาลไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ยิ่งเราให้ท้ายกับพวกคนพาลมากเท่าไหร่ ก็หมายความว่าเราสนับสนุนกับพวกคนพาล เพราะฉะนั้นรีบหนีให้ไกลเลยนะครับ อย่างที่สี่ อย่าทำงานกับพวกที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา เมื่อไรก็ตามที่เราอยู่ที่ไหนแล้วมันไร้ค่า แล้วที่ที่เขาไม่ให้คุณค่าในตัวเรา เรายิ่งออกจากตรงนั้นไปเลยนะครับ ท้ายที่สุดแล้ว ต่อให้เราทำดีแค่ไหน เขาก็ไม่เห็นคุณค่าเราอยู่ดี อย่าเสียเวลากับคนเหล่านี้เลยนะครับ
Kitchen, ชินจิน, or, may you be rich.